ไถนา
ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ช่องมานาเฮา กสิ ขออัปเดต เรื่องการปรับพื้นที่ครับ มื้อนี้ ทาง มานาเฮานี่เขามาไถ ไถกลบครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว ครับ นี่ครับไถนี่ ไถกลบ รถไถมาไถไปแล้วครับ ไฮ่ที่ปรับใหม่นี่มีอยู่ทั้งหมด หกไฮ่น้อย นะครับ หลังจากที่ ตัดถนนผ่าหน้า ตรงกลาง สามไฮ่ แต่ทั้งหมดมีสี่ไฮ่แต่ว่าเขาเลือกเอาแค่สามไฮ่ครับ นี่ถนนผ่ากลางหน้า ก็เลยได้แต่เป็นหกไฮ่น้อยนะครับ นี่ครับด้านนี้ ไถกลบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำเขา น้ำที่มาจาก บ่อกุ้ง จากบ่อกุ้งออกมาบ่อปลา บ่อปลาก็ไหล ไหลลงลงหลุมนะครับ หรือคลองข้างถนนนะครับ ตอนนี้กำลังไหลอยู่ นี่ครับ อ่าที่นี่ไปต่อครับ ช่วงนี้ ก็มีน้ำ อยู่สองข้างทางครับ เรียกว่าหลุมก็ได้ หลุมหรือคลองก็ได้ ด้านซ้ายด้านขวา อ่ามีอยู่ ทั้งหมดหกหลุมครับนี่หลุม ข้างหลังสองหลุมแล้วก็มานี่อีกสองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีกสอง เป็นทั้งหมดหกหลุมพอเป็นหกหกไฮ่น้อยเนาะ นี่เบื้องด้านนี้ ไถกลบเรียบร้อยครับ เรียกว่า เขานับ เพื่อว่าบ่ให้สับสน ก็นับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ ด้านนี้ก็ให้ที่หนึ่ง ให้ที่สอง ให้ที่สาม นี่มานี่ให้ที่สี่ ให้ที่ห้า ให้ที่หกพอดีครับ สามให้ใหญ่ถนนผ่ากลางได้ทั้งหมด หกไฮ่น้อย แต่ละไฮ่น้อยก็สิมี มีหลุม หรือคลอง เพราะว่าขุดดินขึ้นมาเทถนน ครับ มื้อนี้ให้เพิ่นมาไถไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วเฮ็ดหยังต่อบัดนี้ในความคิดนั่นก็คิดว่าเฮ็ดนาปรังมันสิคือบ่ล่ะครับ เพราะว่าทางทางผมก็บ่เคยเฮ็ดนาปรัง แต่ก็สิพยายามศึกษา ถามผู้รู้เนาะก็ดีอย่างว่าเฮาสิอันมีระบบน้ำจัดระบบน้ำได้ครับ นี่ปล่อยน้ำมาจากพุ่นแล้วครับ ปล่อยน้ำมาจากบ่อกุ้งบ่อปลา มันก็มาตามนี่แหละครับ มามาที่หลุมที่หนึ่งหลุมที่สองหลุมที่สามหรือไฮ่ที่หนึ่งไฮ่ที่สองไฮ่ที่สามแล้วก็ไฮ่ที่สี่ไฮ่ที่ห้าไฮ่ที่หกมีน้ำถึงกันระหว่างไฮ่นาทั้งหมดหกไฮ่ครับ แต่ระหว่างคลองข้างถนนนี่เพิ่นยังบ่ทันได้เจาะอยู่ก็สิให้เขาเจาะเร็วๆนี่แหละครับ ระหว่างคลองคลองที่หนึ่งกับคลองที่สองต้องที่เจาะเจาะให้น้ำไหลผ่านมาได้ แล้วก็จากคลองที่สองมาคลองที่สามที่เห็นนี่นะครับ ต้องต้องเจาะมาอีกให้สามารถน้ำไหลผ่านมาได้เอ่อส่วนจากไฮ่ที่หนึ่งมาไฮ่ที่หกทั้งปุ่นเฮาเจาะวางท่อเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เฮาปล่อยน้ำสูบน้ำจากบ่อกุ้งมามันก็ปล่อยลงมา มันก็เข้าเข้ามาไฮ่ที่หนึ่งเข้ามาหลุมแล้วครับให้คลองแล้วครับ แล้วก็ผ่านไปไฮ่ที่หกเรียบร้อยนะครับ แต่กลัวมันสิมาไฮ่ที่ห้ากับไฮ่ที่สองนี่ มันต้องให้น้ำท่วมก่อน เพราะว่าตอนนี้บ่ทันได้ขุดเชื่อมบ่ทันมีท่อเชื่อม นี่ครับยังบ่ทันมีท่อเชื่อมก็สิเฮ็ดเร็วๆนี่แหละครับเทื่อเฮาสิต้องการน้ำช่วงใดไฮ่ใดต้องการน้ำเฮาก็สิเอ่อปิดท่อก็ได้ครับ ตอนนี้น้ำมาบ่ได้ครับ ต้องสิขุด ให้น้ำมาได้ก่อน จังสิปิดท่อเอา ต้องการน้ำเข้าไฮ่ใด อันการเฮ็ดนาปรังนี่ ก็บ่ทันมีความรู้เด้อครับ ถาม ผู้มีความรู้ แถวนี้เพิ่นก็บ่เฮ็ดกัน ต้องลองเบิ่ง หรืออุปสรรคมีหยังมีนกบ่ครับ มีนก เป็นศัตรู ของเขามีอันใดอีก ก็จังสิศึกษามา ก็บ่หวังผลหรอกครับ หวังว่าให้ มานาเฮานี่ มันเขียวขจีร่มรื่น ได้ส่ำใดก็เอาคิดว่า เอาความเขียวไว้ก่อน เหลือจากนกหลายปานใดก็จังสิเอา นี่น้ำก็ยังนิ่งอยู่ มันมีป่าธรรมชาติครับ แต่ละหลุมแต่ละบ่อนี่มีป่าธรรมชาติ แต่ว่าเขาก็ปล่อยไว้อยู่ครับปลาปากปลา นิ่นปลาหมอปล่อยไว้อยู่ครับ ปล่อยไว้ให้ให้นา ตอนนี้มันคงสิลงใน ในหลุมแหละครับหลุมทั้งหมดหกหลุมนี่ มันคงสิลง ไปอยู่นี่อะไรเรียบร้อย อ่าเรา หลุมหลุมของไฮ่ที่หกกับไฮ่ที่ห้านี่ เขาปล่อยกุ้งลองเบิ่ง ปล่อยกุ้ง ตัวนี้น้อย ก็เริ่มมีแล้วครับ มันก็เริ่มใหญ่นิดนึงล่ะบ่ฮู้ว่าสิเหลือหลายปานใด คือฮู้ว่าใหญ่เพราะว่าเขา เขามียอลองเบิ่ง มียอลองให้อาหารเบิ่งมันกับเขามากินอยู่ ทดสอบเลี้ยงธรรมชาติเป็นจั่งใด นี่ครับเห็นว่า น้ำมันไปบ่ทันได้นี่นี่ครับ มันก็เอ่อล้นนี่ นี่ ไหลมาจาก บ่อกุ้งก็มาให้ที่หนึ่ง มาให้ที่หก น้ำไหลขึ้น น้ำก็กำลังไหลเข้า ท่วมจากท่วมจาก หลุมหรือคลองนี่นะครับ ก็สิไหลเข้าให้นา ว่าสิเต็มให้หน้าให้นี่ จังสิไหลออกตามทอ ทอที่จากให้ที่หกไปให้ที่ห้านี่ จังสิจังสิมาหอดจังสิไหลลงหลุมครับ จังไหลลงหลุมนี่ ถ้าหากว่าเขาขุด บ่ทันขุด นี่แหละครับก็สิขุดช่วงนี้แหละครับ นี่ช่วงนี้ จากจากไม้เนี่ยครับ ขุดมานี่ขุดมาว่างทอมานี่ แล้วว่า จากหลุมทุกหลุมนี่ สิมีน้ำเสมอกันครับ ไปพูน ด้านนี้พร้อม ว่างทอ คิดว่าถ้าระบบน้ำมันได้ครับ การเฮ็ดการเกษตรมันก็น่าสิได้ดีอยู่ เพราะว่าเราสามารถสั่งน้ำได้ โชคดีแน่ที่ว่าพื้นที่ของมานาเฮานี่ มันเป็นพื้นที่สโลปลาดเอียงนิดๆครับ จากทางนี้สูงนะครับ ทางที่เป็นมานาเฮานี่ หลุมบ่อปลาบ่อกุ้งนี่ปล่อยน้ำไหลไปนี้ มันเอียงลงไปพุ่นตามธรรมชาติ เราไปคลองคลองบ้านเฮาก็เรียกว่าห้องเหมืองเนาะก็ไหลลงไปทางห้วยเรือพุ่นทางพุ่นทางพุ่นครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ผู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเฮ็ดนาปังหรือว่าเฮ็ดหยังดี ทางมันเฮาก็ขอความเห็นนะครับคอมเมนต์มาให้ทางพ่อศักดิ์มาแก้วนี่เด้อครับ เด้อเพื่อว่าสิได้เฮ็ดสถานที่ดีนี่ให้เป็นเป็นที่ที่เฮ็ดเกษตรได้ตลอดปี อันนี้เมื่อกี้ก็หน้าปีไปแล้วแต่นี่ลองเฮ็ดนาปังลองเบิ่งหรือสิปลูกอีหยังมันจังสิได้ผลจังสิถ้ามีพื้นที่นี่มีประโยชน์และคุ้มค่าบ่ปล่อยให้พื้นที่เสียเวลาไปนะครับด้านด้านบนถนนนี่มันก็ปลูกกล้วยหลายพันธุ์พันธุ์ต่างๆแต่บังเอิญดินดินเป็นลักษณะนี้ครับเป็นดินลูกรังเป็นดินดากแต่ต้องใช้เวลาจะต้องปรับปรุงดินหน้าดินให้ฟื้นทั้งก่อนนะครับแต่ช่วงนี้ลองลองปลูกเขาลองเบิ่งเนาะครับเนาะเปล่งน้ำเขาบ่ให้หญ้าเกิดจักสิได้ผลส่ำใดแต่ก็เฮ็ดไปเฮ็ดหาเพิ่นบอกว่าบางเทื่องานเฮางานนี่มันก็สอนเฮาคือกัน มันให้ประสบการณ์สำหรับผู้เฮ็ดเฮ็ดลงมือจริงก็สิอาศัยตัวนั้นแหละครับอาจสิมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาแน่แต่ท่านก็แนะนำมาศึกษาจากท่านผู้รู้แล้วครับนี่ครับน้ำมันก็ไหลไหลมาจากบ่อตอนนี้กำลังไหลครับตอนนี้ยังใส่ไฟไฟฟ้าอยู่ครับต่อไปก็คงสิใส่โซลาร์เซลล์ก็ลงทุนแน่ครับไหลมาจากบ่อกุ้งทั้งพุ่นครับ มาก็ลงมาบ่อปลาบ่อนี้
ผมร้องหันไม่ทันแล้ว โอ้ยตายแล้วปลาปลาหาย
แล้วก็ลง ลงมานี่ ลงมา บ่อนี่ เอาใส่ผ้าแพรเขียว ผ้าเขียว กรองไว้ให้ลงไปใต้น้ำครับ ไปเบิ่งทางหอดบ่อกุ้งเนาะ ที่เขาเปิดน้ำ นี่ครับ นี่ก็บ่อ บ่อปลาที่หนึ่ง นี่บ่อที่สอง นี่บ่อที่สามครับ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ตอนแรกว่าสิปลูกบัว ก็ได้แค่บ่กี่ต้นครับ นี่ พอให้ได้เห็นต้น ดอกหนึ่งครับ นี่ครับบ่อกุ้ง แล้วเขาก็เปิดน้ำเขา เพื่อว่าถ่ายเทน้ำครับ พอมัน น้ำได้ระดับแล้วมันก็สิไหล ไหลลงท่อท่อท่อระบายน้ำนะครับ อ้าว มันเพื่อฝุ่นมาอุด ต้องจะค่อยมาทำความสะอาด น้ำไหลลงสะดวกครับ ก็ขอขอบคุณครับที่ท่านผู้ชม ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับ ก็มีโอกาสก็เลยอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่ง และซอยให้ข้อคิดกับ ทางพ่อศักดิ์แม่แก้วนะครับเด้อ ว่า มันสิควรที่เฮ็ดหยังควรที่ปลูกหยังนะครับ ครับ เป็นกำลังใจให้พ่อศักดิ์แม่แก้วนะครับเด้อติดตามรับชม วิถีชีวิตของชุมชน วิถีชีวิตของผู้สูงอายุ เฮ็ดแบบพอเพียง เอาถ่ายทอด วิถีชีวิตของคนแถวนี่แหละครับ แถวตำบลสังทอ อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลนี่แหละครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ